จะสอนงานแบบ OJT ต้องระมัดระวังอะไรกันบ้าง ผมได้รับคำถามนี้จากผู้บริหารท่านหนึ่งฮะ ก่อนที่ผมจะให้คำตอบฮะ ผมก็เคลียร์ความเข้าใจคำว่า OJT กันก่อน มันคืออะไร ผู้บริหารท่านก็บอกว่า OJT ก็ on the job training ไงคุณมโนชเหมือนที่คุณมโนชเอาเรื่องแม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบนะฮะมาเล่าให้ฟัง ผมบอกโอเค เข้าใจละไอ้คำว่า OJT ก็คือ on the job training นะ เรามาทำความเข้าใจในจุดนี้นิดนึงครับ ถ้าขั้นตอนการทำงานไม่ชัดเจนเนี่ย จะมีผลอย่างไรกับการใช้ OJT ฮะ ผู้บริหารท่านคิดแป๊บหนึ่งก็บอกเฮ้ยถ้าขั้นตอนไม่ชัดเจนเหรอ โอกาสทำผิดพลาดมันก็สูงเหลือเกินผมก็บอกใช่ เรื่องแรกเลยฮะที่ต้องระมัดระวัง เรื่องที่สองฮะ ถ้าเรื่องที่เรากำลังจะให้ทำเนี่ยมันไม่ชัด อย่างเช่นว่า ทำอะไร ความยากมีแค่ไหน และก็มีตัวช่วยไหมหรือไม่เอาประมาณนี้นะ คำถามก็คือถ้าเรื่องที่เรากำลังจะให้เนี่ยมันไม่ชัดเจนแม้กระทั่งตัวเรายังไม่ค่อยชัดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องที่เรามอบหมายให้ทำครับโอ้โหคุณมโนช เรื่องแบบนี้คือมอบให้ไปเนี่ยนะสงสัยจะทำพลาดสมัครก็ทำสำเร็จผมบอกได้คำตอบแล้วนะ มาอันที่สามฮะ ไอ้เรื่องที่เรากำลังจะมอบหมายให้ไปทำเนี่ย ถ้าเกิดทำพลาดขึ้นมาเนี่ย ระดับความเสียหายเนี่ยจะประมาณสักแค่ไหน ลองคิดง่ายๆฮะ สมมติว่าเรามอบหมายงานไปเนี่ยโอกาสเกิดการบาดเจ็บนิดนึงกับโอกาสการเกิดบาดเจ็บอย่างรุนแรงเนี่ยเรากล้าไหมที่จะมอบหมายให้น้องลงไปเองผมยกตัวอย่างขึ้นมาอันหนึ่งฮะสมมุติว่าเป็นเรื่องลูกค้าร้องเรียนเราเอาเรื่องลูกค้าร้องเรียนเนี่ยให้เป็น OJT กับพนักงานเราได้ไหม ผู้บริหารด้านรีบตอบแล้วบอกว่าคุณมโนชไม่มีทาง เรื่องกับลูกค้าเนี่ยนะครับหรือคู่ค้าเนี่ย เราไปกระทบเนี่ยโอกาสเกิดความรุนแรงสูงเราต้องรีบควบคุมอันนี้แหละคือความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บต่อชีวิตต่อกระทบกับลูกค้าหรือภายใต้เวลาอันจำกัดเนี่ยเราไม่ควรจะเอามาทำ OJT จริงไหมครับ เรื่องสุดท้ายฮะ ปัจจัยที่จะทำ OJT ได้ไม่ได้ขึ้นกับเราแล้วฮะมันขึ้นกับน้องที่เราจะมอบหมายด้วย เขามีทักษะและมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน น้องใหม่ที่เพิ่งจบการศึกษาเนี่ยเรา OJT ในเรื่องอะไรได้บ้าง ลองคิดดูนะ หรือคนที่กำลังจะเตรียมไปเป็นหัวหน้าหรือเตรียมไปเป็นผู้จัดการเนี่ย OJT ที่เราจะมอบหมายให้เขาเนี่ย มันแตกต่างหรือเหมือนกับน้องใหม่เพิ่งจบการศึกษา และวันนั้นผมก็สรุปให้เขาฟังฮะว่า ในการที่เราจะทำ OJT เนี่ยมันมี 4 ปัจจัยฮะในการพิจารณา ซึ่งผมทำเป็นตัวย่อไว้ให้จำง่ายๆนะ FIRM Firm ที่แปลว่ามั่นคงเนี่ยครับ ตัวแรกเลยฮะก็คือ F ที่หมายถึง flow ฮะขั้นตอนปฏิบัติงาน อันที่2ฮะคือ issue ฮะเรื่องที่จะทำเนี่ยมันเป็นอย่างไร เรื่องที่3ฮะคือตัว R ที่หมายถึง risk ความเสี่ยงฮะมากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายฮะ man ก็คือน้องที่เรากำลังจะคุยด้วยที่มอบหมายงานเนี่ยเขามีทักษะและมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนกับเรื่องที่เรากำลังจะมอบหมายครับ นี่คือเรื่องของ OJT ต้องพิจารณาใน 4 ปัจจัยนี้ Firm เป็นประโยชน์นะครับ กับคลิปนี้มาโนชพี่เลี้ยงนักบริหาร